คุณผู้ชมครับด้วยความสัมพันธ์ที่ดีมากขึ้นเรื่อยๆระหว่างประเทศไทยกับซาอุดิอาระเบียตอนนี้น่าสนใจมากๆครับเพราะว่าบรรดานักธุรกิจภาครัฐภาคเอกชนของซาอุดิอาระเบียนั้นเตรียมที่จะเข้ามาลงทุนที่ภาคใต้ของประเทศไทยโดยจะมีการตั้งคลังน้ำมันนะครับรวมไปถึงพัฒนาเรื่องของปิโตรเคมีและจะปั้นให้ประเทศไทยนั้นเป็นศูนย์กลางเรื่องของพลังงานในภูมิภาคอาเซียนครับ ถ้าทำได้นี่คือจุดเปลี่ยนของประเทศเลยนะครับโดยทางด้านของคุณเกรียงไกรเทียนนุกูลประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยท่านก็กล่าวนะครับบอกว่าสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเข้าร่วมคณะเดินทางเยือนซาอุดิอาระเบียกับคุณดอนปรมัตถ์วินัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศพร้อมด้วยคณะภาครัฐและเอกชนระหว่างวันที่ 6 ถึง 10 มิถุนายนที่ผ่านมาครับเพื่อเป็นการขับเคลื่อนความร่วมมือทั้งระดับทวิภาคีและส่งเสริมการเจรจาการค้าและการลงทุนระหว่างภาคเอกชนของทั้งสองประเทศในการเร่งผลักดันการค้าและการลงทุนครับ โดยทางซาอุดิอาระเบียครับก็สนใจเข้ามาลงทุนในพื้นที่โครงการแลนด์บริดจ์ในภาคใต้ของประเทศไทยในการตั้งศูนย์กลางในการกระจายน้ำมันในภูมิภาคอาเซียนและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยนะครับซึ่งก็จะทำให้ประเทศไทยเป็นแหล่งใหม่ในการกระจายน้ำมันในภูมิภาคนี้และก็จะมีขนาดใหญ่ไม่น้อยไปกว่าที่ประเทศสิงคโปร์แล้วก็มีแนวโน้มที่ไทยจะก้าวขึ้นมาเป็นศูนย์กลางด้านน้ำมันและปิโตรเคมีในภูมิภาคนี้โดยคาดการณ์นะครับว่าในภาพระยะสั้นจะสามารถชิงส่วนแบ่งการตลาดจากสิงคโปร์ได้ไม่ต่ำกว่า50%ส่วนภาพระยะยาวถ้าหากว่าไทยสามารถรักษาลูกค้าได้ดีก็มีโอกาสนะครับที่จะแซงหน้าสิงคโปร์ในอนาคตครับ ทีนี้จากความสัมพันธ์ที่แนบแน่นระหว่างจีนกับซาอุดีอาระเบียก็ทำให้จีนนั้นเป็นลูกค้ารายใหญ่ของคลังน้ำมันที่แลนด์บริดจ์ของประเทศไทยครับซึ่งจะทำให้จีนนั้นมีความมั่นคงทางพลังงานเพิ่มมากขึ้นในขณะเดียวกันก็เป็นการผลักดันให้ประเทศไทยก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำของอุตสาหกรรมปิโตรเคมีของอาเซียนแล้วก็เป็นการตอกย้ำจุดแข็งของไทยในภูมิศาสตร์ที่ยอดเยี่ยมสามารถเชื่อมต่อกับตลาดโลกขนาดใหญ่ได้สะดวกซึ่งทางซาอุดีอาระเบียก็มีความตั้งใจที่จะผลักดันโครงการนี้อย่างมากนะครับ นอกจากนี้ครับซาอุดีอาระเบียก็มีแผนที่จะเข้านำเข้าต้นไม้จากทั่วโลกครับเพื่อเป็นการบรรลุตามนโยบายซาอุดีอาระเบียสีเขียวเพื่อเปลี่ยนพื้นที่เสื่อมโทรมให้กลับมามีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับโดยตั้งเป้าว่าจะมีการปลูกต้นไม้ 10,000 ล้านต้นและก็จะร่วมมือกับประเทศสมาชิกในอ่าวอาหรับหรือว่า GCC เนี่ยนะครับในการปลูกต้นไม้ในตะวันออกกลางเพิ่มอีก 40,000 ล้านต้นนะครับ รวมทั้งสิ้นภูมิภาคนี้ต้องการต้นไม้ 50,000 ล้านต้นดังนั้นครับปัจจุบันประเทศไทยก็มีการส่งออกต้นไม้ไปยังซาอุดิอาระเบียอยู่แล้วกว่า 200,000 ต้นนั่นแปลว่ามีโอกาสที่จะส่งออกต้นไม้ไปยังซาอุดิอาระเบียได้อีกเยอะมากๆนะครับ นอกจากนี้ครับซาอุดิอาระเบียก็ต้องการอยากให้นักลงทุนไทยเข้าไปร่วมลงทุนในอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมยานยนต์ชิ้นส่วนยานยนต์วัสดุก่อสร้างอาหารแปรรูปปุ๋ยเคมีภัณฑ์นะนอกจากนี้นะครับประเทศไทยก็มีความแข็งแกร่งในอุตสาหกรรมเหล่านี้โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมวัสดุก่อสร้างโดยซาอุดิอาระเบียก็มีแผนในการลงทุนเมกะโปรเจกต์ในการสร้างเมืองแล้วก็มีการขยายเมืองเพื่อให้สอดรับกับแผน Saudi Vision 2030 นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือโอกาสของผู้ประกอบการชาวไทยนะครับเพราะฉะนั้นต้องรอติดตามนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ครับ จะได้ไม่พลาดทุกรายการสดแล้วก็คลิปวิดีโอที่น่าสนใจมากมายครับ